ป๊าด แล้วเบิ่งนะพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่แหม พุ้นนะ พุ้นนะ บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเด้นี่ พุ้นนะ อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง โอ้ย เอาไว้เพิ่นใหญ่ ข้อยสิมาเก็บเอา พุ้นนะ ถ่ายสู่เบิ่งซะก่อน เดี๋ยวสิพามาเก็บเด้อพี่น้องจ๋า ให้เพิ่นใหญ่ซะก่อน ปล่อยเพิ่นไว้นี่ละ พุ้นนะ อันนี้เก็บก็เก็บได้อยู่ดอก แต่ว่าหั่นคือน้อยคักแท้ เก็บเอาจักอันน้อยกัน อันดอกใหญ่ๆ เพิ่นเนาะ นี่ ถุงมือก็บ่ได้ใส่ดอก เอาดอกใหญ่ๆ เพิ่น อุ้ย แต่อ่อนซ้อน อีพ่ออีแม่ข่อย พุ้นนะ เก็บเอาต้นดอกพอเก็บได้เนาะ ได้ให้เพิ่นใหญ่สิพามาเก็บพี่น้อง อ่อนซ้อนคัก พุ้นนะ อุ้ย พุ้นนะ โอ้โห ตอนซ้อนเนาะ พุ้นนะ แม่นเบิดเลยนะ โอ้ย พุ้นนะเงานี่ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่ง แต่รอให้เพิ่นใหญ่ซะก่อน เจ้าสิมาเก็บเนาะ พุ้นนะ อ่อนซ้อน ไปหาดงบ่องไม้พี่น้อง ปล่อยเพิ่นใหญ่ซะก่อน ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องจ๋า โอ้ย สุดงกสุดเหงา โอ้ย พี่น้องพุ้นนะ ถ่ายสู่เบิ่งเลิกซะก่อนเด้อพี่น้องจ๋า พุ้นนะ สุดต้นสุดเหงาเลยพี่น้องพุ้นนะ แม่นเบิดพุ้น ทางพุ้นกับแม่นเนี่ยนะ ฟังทางนั้น ถ่ายสู่เบิ่งซะก่อนพี่น้อง งามคัก เก็บอันนี้พี่น้องจ๋า เก็บกัน มาเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดหูหนูนำกันจ้า เก็บเห็ดหูหนูพุ้นนะ ดอกเด้งดึงดึงพี่น้องจ๋า แข็งดีดี พุ้นนะ เก็บไปตากแห้งไว้มันหนา ฮ้อนแล้วล่ะพี่น้อง ดอกมีแดดแล้วล่ะ หลังฝนตกกัน มาหาเลาะพี่น้อง บ่หยังดอก หาเลาะป่าเลาะห้วยเนาะ โอ้ อยู่สูงๆ พุ้น เพิ่นสิเอาได้วันนี้ฮะ ตาย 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 ตาอ่อนซ้อนเท่านี้ หาทางเหยียบดีๆ ก่อน ตกใส่กันได้ไหม ดอกแข็งๆ พี่น้อง เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้อง อย่าให้ยายเมย์มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ สู่เบิ่งจ้ะ มาพ้อแล้วก็เก็บเนาะพี่น้อง ดอกน้อยก็บ่เก็บ ดอกใหญ่ๆ ก็เก็บ เลือกเอาดอกใดเฮาเก็บได้เฮาก็เก็บ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจตลอดมาสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง อยู่ในต่างประเทศ นอกประเทศ ประเทศไทยหรือประเทศเยอรมัน <laughs> ก็คือกันจ้า ขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์ เมลี่ กดติดตามตลอดมาพี่น้อง จักสิเว้าอีหยังเนาะ คือว่านั่นแหละ คือข้อยเว้าหั่นแหละ ข้อยก็บ่จักคำสิเว้าพี่น้อง ได้แต่ว่าขอบคุณ ขอบคุณนั่นแหละ ขอบคุณทุกสู่ทุกคนสู่น้ำใจ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เมลี่ ว่างๆ ออกจากเวียกจากงานก็หาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง เก็บเห็ด เก็บได้บ่ฟังนี่ มันคาหนาม ปีนี้ยังเก็บเห็ดหูหนู โอ้ ได้คักอีหลีพี่น้องปีนี้เนาะ ปีกายก็บ่ได้คักปานนี้ เห็ดหูหนูปีนี้ออกหลายอีหลี ไปป่าได้ก็พอได้เก็บอยู่บ่ผิดหวังแหม พุ้นอยู่สูงๆ พุ้น เอาบ่ได้ดอก อยู่สูงโพด เบิ่งแหน่ เก็บ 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 <laughs> มันหกพี่น้อง เข้าไปมันบ่ได้ แพงกล้องเอา สูงๆ พุ้นไปนะ พุ้นนะ พุ้น อู้ สูงๆ พุ้นก็แม่นเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ <laughs> ริบหรี่พุ้น อยู่สูงโพด เอาบ่ได้ ไปหลายๆ เด้อพี่น้อง คันแม่นเมลี่เว้าผิดเว้าพลาดก็เลย <laughs> โอ้ย ยื้อเอาพี่น้องจ๋า เว้าผิดเว้าพลาดอีหยังกับ <coughs> ลงไปก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม <laughs> เล็มเอา เสียดาย เหี่ยมือ เก็บ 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 เด้อ มาเก็บเห็ดนำกัน พี่น้อง เอิ้นอีกก่อน มาเอาไปแกงเด้อจ้ะ สดๆ จังซี่ หมุนนำกัน แดดกำลังสิออก เห็ดหูหนูฝนตกใส่งามเด้ เด้งดึงๆ พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้องเห็นบ่พุ้น โอ้ย แม่นเบิดนะ พุ้นก็แม่นพุ้น พุ้นนะ แม่นเด้พี่น้องพุ้น เก็บไปทางนี้ก่อน เหี่ยมืออีกแล้ว เดี๋ยวสิเอาได้บ่คุณขาไม่เอาทั้งบุญบ่หึ เว้ยดาดมือข่อย ตำแย่พี่น้องจ๋า โอ้ยขาไม่ฟังพุ่นเก็บได้เนาะ พุ่นนะ เก็บได้บ่ยื้อเบิ่งก่อนเด้อ มันหกไหมพี่น้อง มาขามไปทางพุ่นนึงสิเก็บไปเก็บได้ ค่าน้ำตำแง่หลายโพดนี่ ดอกแข็งดีดี เว้าหนึ่งสุฟังพี่น้องจ้ะ คุณสาวเขาว่าพ่อได้แล้วว่าซั่นอ้าวคันข่อย พ่อข่อยเศร้าเก็บเห็ดเก็บผักแล้วข่อยสิไปเก็บหยังซูน พี่น้องเบิ่งล่ะหั่นดอก ก็รู้ๆอยู่ว่าข่อยเฮ็ด YouTube หั่นดอก บ่เก็บเห็ดเก็บผักสิเก็บหยังหั่นดอก ก็เศร้าเฮ็ดตัวพะนะ เอาก็สั่งได้พ่อใหญ่อันนี้หั่นดอก เศร้าเก็บเศร้าเฮ็ดเพิ่นว่า ใบไม้ปก งามเนี่ย เป็นมัวๆ จังมันมาบอกเขาเศร้าเฮ็ด YouTube บ่นี่แหม คุณสา เศร้าเก็บเศร้าเฮ็ดเพิ่นว่า เศร้าเฮ็ดเศร้าเก็บบอกแต่คำเก่านั่นแหละ เราบ่อยากให้เฮ็ดเราบ่อยากให้เก็บพี่น้อง เว้าก็เว้าเราบ่อยากให้เฮ็ดเราบ่อยากให้เก็บเว้าก็ยังบ่สุดบ่แล้วเที่ย มันมั่วอยู่นำเฮ็ดอยู่ เราว่าแนวบ่อยู่นำลูกนำเต้าหั่นนะ เราอีตนลูกเราว่านะ แม่เลิกเลี้ยงเลิกงานมาแล้วก็บ่อยู่เรือนอยู่ซาน มันจะไป เฮ็ด YouTube ก็รู้ๆอยู่หั่นดอก ก็บ่ได้ไปคู่มื้อดอกพี่น้อง มันแห้ง โอ้ยยังบ่จบเนาะก็บ่ได้ไปคู่มื้อดอก ห่างจังไปก็บามือไปอยู่หั่นดอก โอ้ยอยากให้เฮ็ดอยากให้อยู่นำลูกนำเต้าว่าซั่นว่า บ่ได้แย่งปลาสู่พี่น้องเบิ่ง กำลังแดดออก มันจะก้มเก็บเห็ด เห็นน้ำบ่อนตอนี่พี่น้องต้นนี้ ไปทางนู้นก็เป็นทางรถไง คันแม่นได้ไปอยู่เมืองไทยอีหลีอีหลอพุ้นล่ะ เป็นถาวรพุ้นล่ะ จั่งสิได้เซาเฮ็ดคลิป ถ้าแม่นได้ไปอยู่ว่าเนาะพี่น้องจ้า จักสิได้ไปบ่ได้ไป ลูกก็คาเรียนอยู่เนาะ คิดฮอดบ้านเฮาก็คิดฮอดอยู่ เว้าก็ยังบ่จบ จักสิได้ไปอยู่หรือบ่ได้ไปอยู่บ้านเฮาก็เด้อพี่น้องเอ้ย เฮือนซานลานแป้นก็ปลูกถิ่มไว้แล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว คิดฮอดได้ไปยามเอา ลูกก็ยังน้อยอยู่ ลูกก็คาเรียนหนังสือ ไปจั่งใด นั่นเนาะ เห็นบ่ล่ะ ได้เว้าจ่มสู่ฟังนี่ เว้ามีสาระบ่มีสาระก็ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย คิดพ้อคำใดก็เว้าคำนั้นล่ะ เหี่ยมือ โอ้ย หนามอีแม่อีพ่อข่อย ดึงอันนี้ออกก่อน เคี่ยนี่นะ มีของเคี่ยนี่ หอย หอยทากกินเพิ่น เขาไปเก็บไกลบ่ได้พี่น้อง หกให้ เออ พุ้นน่ะ เหี่ยอีกแล้ว ยื้อเอาดิเดี๋ยวนี้ <laughs> งกงักงัก <laughs> เอาว่ามันเก็บเบิดแล้ว ยังอยู่ตัว มันแห้งแล้วล่ะพี่น้อง เด็กน้อยไปหาหลาย <laughs> เว้าก็เว้า ยายเมลางเทื่อก็เว้าเรื่องไร้สาระ ลางเทื่อก็บ่ไร้สาระ พี่น้องก็ <laughs> ฟังเอาเลยจ้ะ พ้อคำใดก็เว้าคำนั้นล่ะพี่น้อง <laughs> ล้างเอาดำๆจังซี่ก็เลย จักอยู่ไสบุบัดนี้ แต่เห็ดยามนี้เพิ่นก็สิเป็นจังซี่ล่ะ มันหล่อลอยไปแล้ว ลอยหล่อลอยหล่อไปแล้ว บ่ปานใดคือเพิ่นออกใหม่ๆ นี่หมุนกลับขึ้นมา หมุนจนออก สิออกไปทางนอกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ยื้อเอา เลี้ยวขึ้นมาแล้ว เอา ต้นเห็ดตัวนั้นพะนะ ได้กลับขึ้นมาเก็บอีก พอแล้วละ ตื่มกัน เก็บต้นนี่ก็สิว่าสิออกไปแล้วพี่น้องนี่ ย่างออกมาพอดี โอ้ย มาพ้อ พุ้นนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เว้าอีกก่อน <laughs> เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Melly Happy นี่เด้อ บ่ได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่พี่น้องเบิ่งอีกพี่น้องจ๋า เก็บต้นนี้ก็สิออกไปแล้วจ้ะ คันบ่มาก็อยากมาพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก เห็นฝนตกแล้วก็อยากมา นั่น เอฟซีเพิ่นถามว่าออกต้นอีหยังว่าซั่น เว้าอีกก่อนเด้อจ้ะ ต้นข่วงไข่มุก หัวแต่สิคิดพ้อ เพิ่นคอมเมนต์มาถามเนาะ ไปล้าง ตากแห้ง ออกต้นพวงไข่มุกพี่น้อง พวงไข่มุกกินได้เทิงดอก กินได้เทิงยอดเพิ่น ยอดก็กินได้ ดอกก็กินได้ มาเด้อพี่น้อง พาพี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ดหูหนูอีกจ้ะมื้อนี้ หาเก็บเห็ดหูหนูพี่น้อง หลังจากฝนตก เข้าป่าหาเห็ด หาเห็ดหูหนู พุ่น อยู่ในพุ่น เห็นบ่พี่น้องพุ่นนะ ดึงเอา ดอกสดๆ ตึงๆ ดึงๆ เลยนี่ หลังจากฝนตก หาเก็บเอาต้นละเล็กละน้อย ตื่มกัน ย่างหาเอาพี่น้อง เห็นยังได้เปิดกล้องสู่เบิ่งจ้ะ ต้นละเล็กละน้อย เก็บตื่มกันไป ต้นละเล็กละน้อยพี่น้อง พอได้เล็มอยู่ดอก ตื่มกันพี่น้องจ้า ดอกแข็งแข็ง ดอกแข็งแข็ง ถืกฝน <laughs> บ่หลายดอกพี่น้อง <laughs> ห่างๆ สิเบิดแล้วเนาะ <laughs> เริ่มสิเบิดแล้วแหม <laughs> ดอกน้อยๆ สิเบิดแล้วล่ะบาดนี้ ปีหน้าพุ้นละติ จั่งสิได้มาหาเลาะเบิ่งใหม่บาดนี้ เพิ่นแฮ่งมักอยู่ชื้นๆ เห็ดหูหนูนะ อยู่ในห้วยพี่น้องจ๋าสิเก็บได้ซ้ำใดนี่ออกสุดคอนสุดเหงาเลยนี่ พู้นนะแม่นไปเบิดยาวไปพู้น จักเขาสิเก็บได้ซ้ำใด ย่านตก <laughs> เฮียเหรอเห็นบ่เหรอ ดำๆไปล่างก็ออกดอก แต่ดอกแข็งดีดีพี่น้อง โอ้ยเหี่ยมือไปเบิดตะพึดตะพือแล้วคุณ โอ้ย ไปล่างเอาดำๆก็เลย พอแล้วเอาไปได้แล้วอยู่ในน้ำพี่น้องจ้าคุณในห้องน้ำพุ่น นะ อยู่ในพุ่น ยื้อเอา งามๆไปเด้อ เก็บเห็ดหูหนู หลังฝนตก ฟังเสียงนกเสียงกาพี่น้องจ๋า ถ้าฝนบ่ตกใส่มันก็สิเหี่ยวสิแห้งเด้ ออก <laughs> กำลังออกก็มีน้อยๆ น้อยคักก็ปล่อยเพิ่นไว้ กิ๊กเล็กกิ๊กเล็ก <laughs> เสียงนกน้อย แกงไก่พี่น้อง แกงไก่ แกงไก่บ้านก็ใส่เห็ดหูหนูนำ แกงอีสานแบบบ้านๆพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ก็ผักอัน นั่นนะ กระเทียมป่า ก็มีต้นหอมนะพี่น้องนี่ แกงหลายๆเลยเพราะว่า เฮ็ดเที่ยเดียว เฮ็ดเที่ยเดียว <coughs> กินบ่เบิดก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง เพราะเราต้องแกงเที่ยเดียวแล้วเราก็ บ่มีเวลาสิมาเฮ็ดกับข้าวทุกมื้อนะ เพราะว่าต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งซี้นะ เที่ยกลับมาก็มากินข้าวอยู่บ้านเด้อ แกงไว้แล้วกลับมาก็มาอุ่นกินเลยจั่งซี้นะ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า แล้วแล้ว <laughs> พอผักยุบแล้วก็ปรุงแล้วบัดนี้ เห็ดหูหนูสดๆ ได้เก็บมาจากป่าเด้อ เห็ดหูหนูนี่พี่น้อง